สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ อ้ายหนานพาอ้วนนะครับ อ้ายหนานพาอ้วนในวันนี้นะครับ จะพามากินอาหารที่เป็นอาหารที่นิยมของคนอีสานนะครับ ซึ่งอ้ายหนานก็ ชอบครับแซ่บอีหลีครับมักหลายๆนะครับ ก็จะเป็น อาหารนะครับ ก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับ ซอยนะครับ บางๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มขมนะครับ อันนี้เป็น ลวกนะครับ ลวกเครื่องในนะครับ วันนี้ แซ่บหลายครับ ก็เดี๋ยวพี่หนานนะครับ พี่หนานจะพากินนะครับ พากินซอยจุนะครับ ซอยจุนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ใส่น้ำแจ่วหน่อยนึงครับ นะครับ นะครับโอ้เนื้อใสมากครับ สวยครับ นะครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับ อาหารเที่ยงอาหาร เย็นนะครับ หรืออาหารเช้านะครับ ซอยจุนะครับ พี่หนานแนะนำครับ พี่หนานแนะนำเมนูวันหยุดวันนี้ครับ ซอยจุเนื้อวัวครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตับนะครับ สามสิบกีบครับ นี่ปอดครับ มีเนื้อครับ ตัวนี้ เนื้อวันนี้นะครับพี่หนานเลือกเนื้อ สันนอกนะครับ เนื้อสันในหมดนะครับ แต่เนื้อสันนอกก็อร่อยครับ อร่อยมากครับ นะครับ แซ่บอีหลีครับ ที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับ อาหารอีสานครับ ทุกมื้อต้องมีครับ ปลาแดกครับ ตำปลาแดกด้วยครับ อาหารขึ้นชื่อวันนี้ครับ กิน กับผักหน่อยหนึ่งครับ แซ่บครับ แซ่บอีหลีครับ เมนูวันนี้นะครับ จ้ำซอยจุ นี่ครับพี่หนานจะจ้ำให้ดูครับ เอาไปครับ บางคนก็เรียกว่าวัวน้อยเกือกตมครับ สูตรแล้วแต่ครับ ชอบมากใส่มากครับสำหรับผงนัวครับ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ครับ แซ่บหลายๆครับ แล้วก็จานที่สองครับ นางคำจ่อยทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ก้อยมะนาวครับ ก้อยมะนาวก็เป็นอาหารอีสานนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกิน ขมนะครับรสขมก็จะเป็นก้อยมะนาวไม่ได้ใส่เลือดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับ คั้นกับมะนาวนะครับ ปรุงด้วยนะครับ ผงชูรสนะครับ ข้าวคั่วนะครับพริกนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับสำหรับอาหาร มื้อนี้ครับ ก้อย มะนาวครับ ซอยจุครับ นะครับก็ท่านใดนะครับอยากให้พี่หนาน กิน อาหารประเภทไหนนะครับแต่ขอให้บอกครับตามสโลแกนครับพี่หนานพาอ้วนครับ มาแซบ มากินน้ำข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บหลาย